สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยนะคะ เชื่อมาให้โชค งูเหลือมเลื้อยเข้าบ้าน พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์กันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่าน ต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นจากเหล่าคนบันเทิง สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และในวันนี้เราก็ได้มีแนวทางมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม เจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างโรจนธรรม ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนายพิษณุว่าได้มีงูเหลือมเลื้อยเข้ามาพยายามกินแมวภายในบ้าน จึงขอให้มาช่วยเหลือด่วน ซึ่งเบื้องต้นนายวิชา หน่วยกู้ภัย ได้เดินทางมาเพียงคนเดียว พร้อมนำอุปกรณ์จับอสรพิษ เข้าทำการคล้องที่หัวงู และสามารถจับไว้ได้ ก่อนจะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ โดยเหตุการณ์นี้ยังไม่เคยปรากฏขึ้น และเป็นเรื่องแปลกที่ได้มานอนขวางถนนในวันตรุษจีน ซึ่งทางเจ้าของบ้านเชื่อว่าจะนำโชคลาภมาให้ ซึ่งบ้านเลขที่ก็คือ หกสิบหกทับสามหนึ่ง โดยจะนำเลขดังกล่าวไปทำการเสี่ยงโชค ในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่างไรก็ตาม โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทรัพย์ในงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ค่ะ